แกงฉู่ฉี่กุ้งที่ดี ทานกุ้งหมดแล้ว น้ำแกงยังคลุกข้าวสวยอร่อยอยู่เลยนะคะ การทำแกงฉู่ฉี่ให้น้ำแกงเข้มข้น แตกมันสีสวยๆ และหอมอร่อยแบบนี้ทำไม่ยากค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีดังนี้ เริ่มจากใช้กุ้งสด 500 กรัม ตามด้วยน้ำกะทิ 250 ml จะใช้กะทิกล่องหรือกะทิคั้นเองก็ได้นะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ พริกซอย ใบมะกรูดซอย ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาแกะกุ้งกันก่อน แม่ฝนเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วแพ้มันกุ้ง เพราะฉะนั้นก็จะเอาหัวออกเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบมันกุ้งใส่ลงไปได้นะคะทุกคน ยิ่งทำให้น้ำแกงมีความอร่อยเข้มข้นมากขึ้น เราก็จะผ่าหลังแล้วก็แกะขี้ออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง พอได้กุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปแกงกันแล้วค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็จะนำน้ำกะทิ 250 ml ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยพริกแกงค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะ ผสมกับกะปินิดหน่อยจะทำให้น้ำแกงของเรามีความเข้มข้นหอมอร่อยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำกะทิของเราจะแตกมันนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ใช้ไฟอ่อนเท่านั้น เคี่ยวไปประมาณ 5-7 นาที ผ่านไปสักพักหนึ่งน้ำแกงของเราเข้มข้นแล้วก็มีความเดือดประมาณนี้ ปรุงรสได้เลยค่ะ แม่ฝนจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะทุกคน คนไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มแตกมันก็จะมีมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชิมรสชาติถ้าอร่อยถูกใจแล้วขั้นตอนต่อไปใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เราจะเร่งไฟเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป หรือถ้าใครมีเป็นหางกะทิก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แม่ฝนจะใส่ประมาณ 150 ml ค่ะทุกคน เทลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ เราจะกลับด้านให้กุ้งสุกสม่ำเสมอกันค่ะ ฝนก็จะต้มไปประมาณสัก 3 นาทีนะคะ เพราะว่ากุ้งสุกง่าย พอกุ้งสุกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปแม่ฝนก็จะโรยเป็นใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกสดซอยลงไปค่ะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ทำให้กลิ่นหอมมากขึ้น ทุกคนสังเกตนะคะว่าแกงฉู่ฉี่ตอนนี้ก็คือแตกมันแล้วก็สีสวยมากๆเลย ชอบความเข้มข้นของน้ำแกงประมาณไหน ปรับตามชอบได้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดเตาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยทุกคนค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ แตงกวาหน่อยแล้วก็ผักสด อื้อหือ ฟินมากๆเลยค่ะ ถ้าน้ำแกงไม่หมดแต่กุ้งหมดแล้วยังคลุกข้าวอร่อยอีกนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วคลิปหน้าจะพาทำเมนูอะไร แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย